ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เพลงชาติจบไปแล้ว ก็เป็นผู้บริหารของเหมืองแม่เมาะ วันนี้ก็มาแต่เช้านะ มาแต่เช้า ก็ช่วงนี้งานเยอะ ยุ่งๆ หน่อย มีงานที่ท้าทาย ถึงท้าทายมาก <laughs> แล้วก็มากที่สุดอย่างที่ทุกท่านทราบกัน แต่ก็ไม่ต้องห่วง เอาไหวอยู่ เอาไหวอยู่ ก็วันนี้เนี่ย เช้ามาเราก็ต้องนั่งทบทวนงานนะว่ามีอะไรสำคัญมั่ง เพื่อจะต้องตัดสินใจ เพราะว่าผู้บริหารก็เป็นเช่นนี้แหละครับ เราก็ต้องตัดสินใจอยู่เสมอ บางครั้งก็ถูก <laughs> นะครับ ผู้บริหาร เอ๊ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยการทำงานของเรามันมีระบบไอทีเยอะนะ อย่างบนโต๊ะผมเนี่ยก็จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่หลายเครื่อง มีทั้ง iPad iPhone มือถือ ไอ้เครื่องนี้ไว้ประชุมออนไลน์ เดี๋ยวต้องเข้าลงทะเบียนไปก่อน เอาหน้าไปแปะไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยว <laughs> ไอ้คนประชุมมันจะนับองค์ประชุม อ่ะ แปะไว้ อันนี้ดูเรื่องของอนุมัติ ECM โอ้โห เยอะไปหมดเลย แต่ว่าเรื่องซากให้เลขาเขาทำ เราทำเฉพาะอนุมัติเนาะ แล้วอันนี้ก็เผลอก็ดูหุ้นนิดนึง ช่วงนี้ E2 แย่ไม่ค่อยดี ลบ 7-8% อ่ะ วันนี้มีงานอะไรสำคัญสำคัญบ้าง เอ๊ะ เลขาหายไปไหนหมดเนี่ย นะ มาช่วยกลั่นกรองบอกพี่สิ เลขา เลขา 8 โมงแล้ว
ร่วมเข้าประชุมยาวไป ร่างกายต้องการทำงาน เจ้านายคะต้องการอะไรอีกอ่ะก็สั่งมาได้เลย ประชุมลับที่ไม่เปิดเผย จบได้เลยทุกงาน เจ้านายคะจัดให้ตั้งใจรีบส่งให้ไวกว่าเมื่อวาน ป่วย แค่ไหนก็ไม่เคยลางาน Work life ไม่ balance ค่ะเจ้านาย
แม่ ก็ได้ไอ้พวกเลขานี่แหละทำให้เราหายคลายเครียดไปได้บ้างเอาวันนี้มีอะไรกัน
สวัสดีค่ะ เจ้านายวันนี้เดี๋ยวดูแท็บเล็ตกันนะคะพอดีเป็น Smart Secretary ค่ะ แท็บเล็ตวันนี้คิววันที่ 16 กุมภาพันธ์ ก็เดี๋ยวพี่แผนไม่ต้องไปไหนเนาะเซ็นแฟ้ม 30 แฟ้ม ECM 100 เรื่อง
เลขาช้าๆนิดนึง
ฮะ
เรื่องด่วนให้พูดช้าๆแล้วไอ้หนูไอ้เลขาเน่งอย่ามาบีบนวดพี่ตอนนี้ไม่รู้ว่าพัญญาพี่อยู่แถวไหนใจเย็นๆอ่ะว่ามาสิ
อ๋อค่ะ ก็เดี๋ยวเช้าประชุมบ่ายประชุมเที่ยงรับแขกอะไรเหมือนทุกวันค่ะ
อ๋ อสบายสบายมาก
อ๋อแต่เดี๋ยวนะคะมีเด้งมาเมื่อกี้ไม่เหมือนทุกวันค่ะวันนี้
เหรอ
วันที่มีน้องใหม่มารายงานตัวค่ะ
วันนี้มีน้องใหม่ที่เรารับเข้ามารายงานตัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นงั้นเดี๋ยวงานเอาไว้ก่อนเนาะ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาทำเนาะเร่งด่วนอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเค ค่ะได้เดี๋
งั้นก็เอาเชิญน้องใหม่เข้ามาเลย
ยวเชิญน้องใหม่เลยค่ะ
เขาเป็นใครล่ะ
เชิญเลยค่ะ
ฉันจะเป็นยังไงบ้างหนอ ฉันจะไปอีกไกลไหหนอ เกิดมายังไม่เคยเลยอยู่กับนากับบ้านเสียจนจะเคย
อ้าว สวัสดีหนุ่มน้อย
สวัสดีครับ
อ๋อผมใหม่มาเอง <laughs> ชื่ออะไรอ๋อ
แม่ ให้เอาของมาฝากครับ
โอ้เดี๋ยวใจเย็นช่วงนี้นี่ no gift policy no gift policy แต่ว่าไม่เป็นไร
ไม่เกินครับ
ไม่เกินเอาเลขา หมูจะไป
อุ้ย
เอาของไปเก็บนะแจกจ่ายกันนี่ทางน้องใหม่เขาเข้ามาใหม่ก็เอามาฝากมาตรงกลางเวทีนี่อ่ะ
ค่ะ ได้ ใจจ้าน้อง
แล้วชื่ออะไรเนี่ยเองอ่ะ
ชื่อนรงศักดิ์ครับชื่อ
ณรงค์ศักดิ์
แปะครับ
แปะ แล้วสั่งเมายังเมื่อคืนเห็นไม่เป็น
นอนน้อย เมื่อคืนไปรับจ็อบครับ
เมื่อ คืนเห็นร้องเพลงผิดคีย์อยู่ประจำเลยโดนฟังเองจนแย่อ้าวแล้วก็จบอะไรมาแล้วเนี่ย
วิศวะเหมืองแร่ครับ
วิทย์วะเมืองแร่
ใช่ครับ
เอ้ยนึกว่าเองจบพืชสวนเห็นสะพงสะพายมาเพียบเลยนะอ่ะ แล้ว ก็ยินดีต้อนรับสู่ลูกชาวเหมืองนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเองรู้ไหมว่าเหมืองเนี่ยเราทำอะไรเข้ามาเนี่ย
อยากรู้ครับ
อ๋อ
เห็นบอกว่าเป็นเหมืองหาบครับ
ไม่ <laughs> เหมืองขุดเหมืองหาบเปิดหน้าดินแล้วก็ไปกองไว้คือเหมืองแม่เมาะเนี่ยเรามีหน้าที่นะขุดถ่านหิน
ครับ
ส่งให้กับโรงไฟฟ้า
ครับ
ก็มีขบวนการต่างๆเราจะส่งแต่ถ่านหินนะดินเราไม่ส่ง
อ๋อก็เห็นมันตามไปด้วยไหมครับ
<laughs> มีเล็กน้อย <laughs> นะอ้าว เองเข้ามาใหม่เดี๋ยวพี่จะพาไปดูขบวนการทำงานของเราแต่ว่าเราคงไม่ลงไปในบ่อละดูที่ขอบบ่อก็จะเห็นว่าพี่น้องของเราทำงานอย่างไรเองก็จะได้ซึมซับแล้วก็มาร่วมงานกับเราปะเดี๋ยวไปดูที่ขอบบ่อกัน
ครับ
นะ นี่เห็นไหมเห็นวิวไหมมีฝุ่นปะปายเป็นริ้วนี่แล้วเขาระเบิดอย่าไปตกใจมันไม่ออกไปข้างนอกหรอก
มันไม่ใช่หมอกเหรอพี่
ไม่ใช่ เป็นหมอกควันนี่เห็นไหมเอง
รถเหรอพี่ โอ้ใหญ่จังยี่ห้ออะไรพี่เนี่ย
รถขุดไฟฟ้า อันนี้รถบรรทุกถ่านเห็นไหมมันกำลังทำงานโยกไปโยกมาพี่กลัวมันจะพังซะก่อนเนี่ย เดี๋ยวคนก็จะมีพวกขุดขนเข้ามาแล้วก็ตักถ่านไง นะ
ที่นี่ขุดนะครับ
เข้ามาแล้วเครื่องมือต่างๆ
งัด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 
ไม่เจอเหรอเขาไม่เจอถ่านแล้วเองถามนักธรณีเขายัง อ๋อ เปลี่ยนจุดขุดเปลี่ยนจุดขุดนิดนึง รอยเลื่อนมันพาถ่านลึกลงไป ขุด
งัดงัดงัด
แป๊บไม่ต้องลงไปช่วยเขาขุดนะเองยังไม่ได้ผ่านการอบรมความปลอดภัย
งัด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 
เห็นไหมกระบวนการขุดของเราก็อย่างเนี้ยขุดแล้วก็ใส่ดินไป ฮะเจอถ่านเขาเจอถ่านแล้วแป๊ะ
หน้าตาเป็นไงพี่
โอ้ เจอถ่านหินแล้วนี่คือถ่านหินที่เราจะนำไปส่งโรงไฟฟ้า เมื่อพบถ่านหินเราก็ตักขึ้นรถบรรทุกไปเดี๋ยวเขาจะนำไปส่งให้โรงไฟฟ้าใช้เป็นเชื้อเพลิง
ตามไปดูใช่ไหมพี่
ตามไปดูตามไปดู อ้าว เดี๋ยวเราจะนำถ่านหินไปส่งโรงไฟฟ้าแล้ว เราตามไปดู ค่อยๆลำเลียงไป ใส่สายพานบ้างรถบ้าง
พี่ปกติถ่านมันเดินไปโรงไฟฟ้าเหรอพี่
เราใส่บนรถบรรทุกสายพานไปนะเดี๋ยวไปกองไว้
ถึงแล้วนะเนี่ย
อ้าวตอนนี้ถ่านส่งโรงไฟฟ้าไปเรียบร้อยแล้วก็คงไป
พี่ อ๋อ
ฮะ
แล้วรถมันเป็นอะไรพี่ควันออกจุนๆเลย
อ๋อสงสัยคันนี้เป็นรถอินเดียนะ มันเสียบ่อย แต่ไม่ต้องกังวลเรามีทีมซ่อมบำรุงที่เชี่ยวชาญชำนาญรถอินเดียขึ้นมาเลย
ได้เหรอพี่
นะ ไม่ต้องกลัว
อ่า
แปะนะเราเตรียมพร้อมไม่มีติดขัดเรื่องการส่งถ่านในโรงไฟฟ้า ช่างซ่อมของเรา หลบหน่อยเดี๋ยว
อ๋อ
โดนค้อนช่างซ่อม
เดี๋ยวโดนค้อนอ่ะ
มีอะไรมันพังไปเชิญออกมาที่เราหนักเบา
เห็นไหมช่างซ่อมเรานี่แข็งแรงคึกคัก
วิดีโอซีดีอารมณ์ดีที่ยังไม่ดีจะซ่อมให้ เรามีความยินดีที่จะคอยมาบริการเรามีความชำนาญเราเชี่ยวชาญโดยตรงคุณจงเรียกใช้คุณควร
ตื่นเต้นไหม เต้นครับพี่ อยากทำงานแล้วสิ
เรือเป็นไฟและโคมไฟคนมีไฟกำลังหมดไฟก็ซ่อมได้ มอเตอร์เวย์โทเวย์ไรโนเวย์หมดเวย์ที่ไหนก็ซ่อมให้
การทำงานของเราสนุกและมันนะ
ครับพี่
อ๋อเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมรถเขาก็จะ
อ๋อ อ๋อซ่อมได้แล้วเหรอ
ซ่อมเรียบร้อยรถอินเดียก็จะไปที่เหมืองแล้วก็ขุดขนถ่านต่อไป
ครับ อ๋อ
แปะเห็นไหม
ครับ
แปะยืนทางขวาพี่เชื่อพี่พี่เป็นชอฝ่ายเองเป็นเด็กใหม่
อ๋อครับ
<laughs> เองเป็นเด็กใหม่เนี่ยแปะ
ครับ
นะ แปะต้อง อดทน
ครับ
หายใจเข้าไว้นะ
ครับ
เดี๋ยวเองก็ได้เป็นฝ่าย <laughs> ใกล้เวลาพวกเองแล้วล่ะ <laughs> แปะรู้ไหมการทำงานของเรานอกจากจะมีบรรดานะวิศวกรขุดค้นช่างที่ทำงานในบ่อเราก็ยังมีหน่วยงาน
ยังมีอีกเหรอพี่
เรามีทุกสาขาอาชีพที่กพ.แม่เมาะโดยเฉพาะเหมืองแม่เมาะของเรามาช่วยกันทำงานเช่นอย่างเช่นนักบัญชีเห็นไหมเราก็ต้องมีเรื่องเงินเรื่องทอง
อ๋อนักบัญชีก็มี
นะ safety ดูแลเรื่องความปลอดภัย
อ๋อ
นะ นัก คอมพิวเตอร์ไอที
เหรอแล้วคอมพิวเตอร์ก็มี
อยู่ตรงนี้นะ <laughs> แล้วก็งานบุคคลมันต้องเลือกคนนะ
อยู่ไหนเอามันรถ
เรามีปัญหาต่างๆเราก็มีนักกฎหมายมาคอยให้ข้อมูลให้ข้อรู้
มีโอ้นักกฎหมายก็มี
และท้ายสุดเราก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของเราเพื่อดูแลคุ้มครองกันนอกจากนี้เรายังไม่มาอีกนะก็มีงานจัดซื้อจัดจ้างนะ
จับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน
โอเค
เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมกัน จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
มีอะไรต่อพี่ ลืมบท
กำลังนึกบทอยู่ แปะรู้ไหม
ครับ
ที่พวกเรามีวันนี้ได้ ก็ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ท่านได้ทรงมีพระบรมราชโองการสงวนถ่านหินลิกไนท์ที่แม่เมาะนี้ไว้ให้ราชการตรวจทาน ครับเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2470 98 ปีล่วงมาแล้ว นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นต่อประสบนิกรชาวไทย เพราะฉะนั้นพวกเราต้องน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์และสืบสานปณิธานของพระองค์สืบต่อไปนะน้องแป๊ะ
ครับผม
วันที่ 16 กุมภาพันธ์ เป็นวันสำคัญ ที่ชาวเมืองนั้นภูมิใจ องค์พระปกเกล้า คุ้มเกล้าชาวไทย ทรงพระราชทานให้สงวนลิกไนท์ให้ไทยทุกคน ชาวเมืองรับทราบก้มก บูชา 16 กุมภา เป็นวันมหามงคล ตั้งจิตอธิษฐาน ทำงานสนองเบื้องยุคน บาทภัยไม่บ่นรองบาทพระองค์จงรักภักดี แม่มอกผลิตไฟให้ไทยเจริญ ทั่วถิ่นบังเอิญเพลิดเพลินไปด้วยแสงสี เศรษฐกิจก้าวหน้าจากไฟฟ้าพระบารมี อันเป็นเกียรติเป็นสีใต้พื้นปัตตภีแม่เมาะของเรา สอนลูกสั่งหลานให้สานต่อไป แม่มกยิ่งใหญ่ ผลิตไฟให้ได้ตามเป้า สู้ทนบากบั่น ทำงานถึงค่ำยามเช้า หัวใจแท้จริงคือเรา ขอน้อมเกล้า จงรักภักดี ขอเชิญพี่ๆน้องๆนะครับช่วยกันร้องเพลงลูกชาวเมืองนะครับ เราลูกชาวเมืองรุ่งเรืองด้วยการทำงาน
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
อาชีพของเราขุดถ่านทรัพย์ในดินเป็นของไทย ถึงจะเหนื่อยเมื่อยล้า ไม่เคยระอาหัวใจ เพื่อเศรษฐกิจของไทยเราทำได้ไม่เคยนึกหวั่น การขุดถ่านหิน เปิดหน้าดินให้พบแหล่งถ่าน ทำงานทั้งคืนและวัน ต้องช่วยกันหาเชื้อเพลิงมา เพื่อผลิตกระแสไฟ ให้ทันใช้แก่การพัฒนา ก่อสร้างโรงไฟฟ้า ให้ทั่วลาประชาสุขใจ เราสร้างพลังงานให้ลูกหลานด้วยถ่านเหล็กใน เงินทองไม่ต้องรั่วไหลหมุนเวียนไว้อยู่ในบ้านเรา ตามพระราชประสงค์เจตจำนงองค์พระปกเกล้า พระราชทานให้เรา ชาวไทยทั้งเผ่าควรเฝ้าจดจำเราไม่ย่อท้ออยู่ในบ่อถึงตัวจะดำถูกแดดเผาจนคล้ำถึงตัวดำก็ดำแต่กายใจนั้นสู้อดทน เราทุกคนได้โปรดเห็นใจ เหมือนชุบชีวิตใหม่ให้กำลังใจได้สู้กับงาน
สำหรับการแสดงชุดที่ 2 นี้ คือยังไงฮะแป้ง
ก็เป็นการแสดงที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ มาจากทางทีมงานน้องใหม่ที่มาสังกัดเหมืองนะคะ
ใช่
นั่นก็คือจากทาง Smart City ค่ะ
ใช่ครับ เป็นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆจากหน่วยงานผมเองนะโครงการแม่เมาะเมืองนะอยู่แม่เมาะสมาร์ทซิตี้ตอนนี้พร้อมไหมฮะการแสดงด้านหลังมีใครส่งซิกให้พิธีกรนิดนึงพร้อมโอเค
ค่ะ โอเคพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงรำวงไตจากแม่เมาะสมาร์ทซิตี้
ค่ะ ไม่ออกค่ะ มาปะกับลำวงไตจากโครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่เจ้า เห็นลำวงไห้เนื้อพยาจ้าลาลาพบให้แม่มันแขวนไว้ดีดีพอเสหลอดมาไม่ลำวงเตะเอาเพื่อนนางก็บอกไกมี14สาวาอันหนุ่มแต่กาก็ขี่รถมือแลขี่สังแก่มือโตยพี่คุณเล่าเฮย ฟ้าสมองไฟนางจีไหลขวางตั้งคืนมาตาน้องบ่หืนย้อนเปิดใจเราน้องสาลาพี่ละมากี่กลางกองน้องมองใจมาแล้วก็เหมือวันซึ่งก็ยังอ่ำหันมา เล่นละก็ใส่ลาวละก็ซอยดูหันหุงข้าหันลาวผู้บ่อยคกพอใจละมาใส่ทงฟ้าละให้ว่าน้องเมือไปหุงมูเซอเฮาก้อยออกเมืองเมือจงป้อเฮาก้อยเฮาก้อยว่าลอยลอยก็สายแหลดไม่โหปั่นโหเมาสู้ยังเป่าเฮาเฮา อย่าโกนะพี่อย่าโกถ้าน้องมีพ่อขอให้พี่มีแม่ถ้าพี่เป็นแม่น้องก็เมื่อโต๊ะทอง โต๊ะทองมันอองลองสามลาสาไม่ไม่ขึ้นใจลำวงเอาใจมาคงก็เจ้ารถเจ้ากาก็เจ้าซาเล่าเฮย สู้แต่เอาก็เอาอย่าปะน้องไหลเมา มาไหลและสู้ว่าเตเอาสู้มาเป็นหันเข้าเสแล้วเบาเบา สงสา รหวานใจอาจีบอกเมืองไทยไปซ้ำลืมน้อง มาม่วนกันนะเจ้ากับแม่หม้อเมืองน่าอยู่เจ้า แม่ลำวงให้นาพยตาลาลาพอเพยเมมันแขวนไว้ลีลีพอเสหลอดมาแม่ลำวงเตเอาและนางก็บ่ไกลมี14สาวาอันยุ่มแต่กาก็ที่ลดมือแลอีสังแก่มือโตอีคุณเล่าเฮย ปาสมองควายนางตีเลยกว่างตั้งคืนมาตาน้องก็หืนย้อนเปิดใจเราต้องสาลาพีละมากี่กลางกองต้องมองใจมาแล้วก็เมื่อวันซึ้งก็ยังอ่ำหันมา เล่นละก็ใส่ลาวละก็ซอยอยู่หันมุงพาหันลาวผู้หน่อย ก็ขอใจแล้วมาใส่ธงฟ้าละให้รอน้องเบอร์มาถุงมูเซอเฮาก็ออกเบิ่งเบอร์สองป้าเฮาก้อยเฮาก็ว่าลอยลอยว่าสายแลดไม่เอาหัวปั่นโหเมาสู้ยังเบาเอาเฮา อย่าโกนะพี่อย่าโกถ้าน้องมีพ่อขอให้พี่มีแม่ถ้าพี่เป็นแม่น้องก็เมื่อตกทอง ตกทองมันอองลองสามลาสาไม่ไม่ขึ้นใต้ลำวงเอาใจมาคงก็เจ้ารถเจ้ากาก็เจ้าซาเราเฮ สุดแต่เอาก็เอาจะปันน้องไหลเมา เมื่อไหลละสุว่าเตเฮาสุมาปักหลักเข้าเสแล้วเอาเอา สงสารหวานใจไอ้ที่บอกเมืองไทยไปซ้ำลืมน้อง ขอบคุณเจ้า ยินลีหลายๆเจ้า
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เดี๋ยวอยู่บนเวทีก่อนนะครับขออนุญาต
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้า